ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะเอาอินเวอร์เตอร์มาติดตั้ง นะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับที่ผมส่งไปซ่อมนะครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็จะ ซ่อมเสร็จแล้วก็จะมาประกอบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้วยกันนะครับ
แพ็คมาอย่างดีเลย นี่นะครับ
วันนี้ก็จะเอามาติดตั้งนะครับ นี่นะครับจะมาติดตั้งตรงนี้นะ จะประกอบแล้วนะครับ
มันมีรูเก่าอยู่แล้ว ใช้น็อตขันเข้านะครับ
เรียบร้อย ครับ จากนั้นเราก็จะเอาสายเข้านะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสายเมนนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ PV in นี่นะครับมีบวกมีลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนิวตันนะครับ เป็นกาวนะครับเป็นกาวนะครับ เอาสายนิวตันใส่ก่อนนะครับ <coughs> สายกาวนะครับ สายกาวใส่ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้ามีไฟลงก็ลงกาวไปเลยนะครับ มีไฟรั่วนะครับ เรียบร้อยครับ ต้องดูเมนก่อนนะครับว่ามันปิดอยู่หรือเปล่านะ อ๋อ นี่นะครับก็เมนลงนะครับ เอาลงทุก เดือนเนี่ยโวลต์ข้างบนก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เอาลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเข้าสายนะครับ อันนี้สายเมนนะครับที่มาจาก ตู้ control นี่นะครับ ช็อคนี่ก็ <coughs> สีน้ำตาลนี่บวกนะครับ ใส่ได้เลย อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม บวก น้ำเงินลบนะครับ positive negative นะครับ แน่นครับ <coughs> จากนั้นนะครับก็จะเอา แบตเตอรี่ใส่นะครับสาย ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ไปใส่แบตเตอรี่นะครับ ขันให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะ220 <coughs> ตอนนี้จะต่อ220ขึ้นไปใช้งานนะครับ ต่อไปก็จะต่อนี่นะครับ ต่อไปใช้งานนะครับ เอาพุทนะครับ AC เอาพุทนะครับ AC เอาพุทนะครับ ไป220นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้ต่อเขาเรียบร้อยแล้วครับ ทั้ง อย่าง ฝังชัด ไฟจาก นี่นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ เอาไปใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้น จะ on ไฟมาดูนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็คไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะจะเป็น DC นะครับผมปรับไปที่ 1,000 นะครับ 1,000 เป็น high volt นะครับ เราก็จะมาเช็คดูนะครับ ตอนนี้ไฟมานะครับ ก็เป็น320นะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟเข้านะครับ อันนี้จ่ายเข้าเรียบร้อยนะครับผม เอาพุทนะครับ ครับตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ ยังเป็น0 โวลต์อยู่แสดงว่ายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งแล้วก็ จ่ายไฟไปเรียบร้อยนะครับ แต่ผมจะเอาให้ดูนะครับว่าไฟออกไปเท่าไหร่นะครับ ที่หน้าจอเท่าไหร่นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เอามาให้เพื่อนดูว่าการติดตั้ง นำอินเวอร์เตอร์ มาติดตั้งระบบ แผงโซลาร์เซลล์นะครับระบบโซลาร์เซลล์ ก็ ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ถ้าเราเข้าใจนิดหน่อยนะรู้ว่า ไฟออกไฟเข้าตรงไหนนะครับ การตั้งค่าก็ อยู่ในนี้นะครับ ก็เข้าไปในเมนูแต่นี้ผม จะ ไม่อธิบายตรงนั้นนะครับผมเพียงแต่เอามาติดตั้ง แล้วก็จ่ายไฟออกไปใช้งาน ในบ้านนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม